มาดูพริกต้นนี้ครับ เริ่มจะเป็นโรคนี่ครับ ผลจะเน่า พริกส่วนใหญ่ จะเป็นโรค กุ้งแห้ง หรือ ผลที่เน่า เมื่อตอนใกล้สุก นี่ครับแลเพราะเกิดจากเชื้อรา หรือแมลงมาเจาะกิน เราก็ต้องจัดการครับ โดยขั้นแรกง่ายๆก่อน การแก้พริก ที่เป็นโรค ผลเน่าแบบนี้ ก็ใช้นี่ครับ ขี้เถ้า จากเตาถ่าน เราก็จะใช้ เตาเผาถ่านนะครับ มีขี้เถ้าที่เราเผา ฟืนเผาไม้ก็จะมีแร่ธาตุ ซึ่ง ทำหน้าที่ช่วย ขยายเซลล์ พืช ให้โต ที่มีอยู่ในขี้เถ้าเรียกว่าซิลิก้า และอีกส่วนหนึ่งคือ ผงขี้เถ้าเราก็รู้กันแล้วว่ามีฤทธิ์เป็นด่าง จะช่วยยับยั้ง เชื้อโรคเชื้อรา ที่ไม่ดีเราจะมาโรยรอบๆโคนต้นพริก เพื่อจะ ให้ปรับปรุงดินซึ่งที่ผ่านมา เกิดฝนตก ทำให้ดิน ในน้ำฝนก็มีความเป็นกรด โดยธรรมชาติ ตกบ่อยๆ ดินอาจเป็นกรดเราก็มาเพิ่ม ค่าให้ดินมีค่าเป็นกลาง หรืออยู่ระหว่างสัก 5.5 ถึง 6 เมื่อเราโรย รอบๆโคนต้น ก็จะใช้ น้ำมาลดทันที ลดเพื่อให้ปรับสภาพดิน หรือ รากของพริก จะได้ ดูดซึม แร่ธาตุ ซึ่ง มีค่าความเป็นด่างนี้ ไปใช้เพื่อปรับไม่ให้ เกิดโรคเชื้อราขึ้น ส่วนที่สำคัญ เราต้องเด็ดออกทิ้งครับ เพราะว่าในนี้เราไม่รู้ว่าเขามีเชื้อโรคไหม เขาจะแพร่กระจายไหมเราต้องเด็ดทิ้งดีที่สุด เพื่อความ ปลอดภัย นี่ครับ เรียกว่าโรคกุ้งแห้ง ส่วนใหญ่จะเป็นตอนพริกสุก ต้นอื่นยังไม่มีนะครับเพราะว่าพริก ยังเขียว เด็ดและทิ้งไปไกลๆครับ นี่ก็สุกแต่ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีโรคกุ้งแห้ง ต้นนี้ก็ยังไม่มี เราต้องทำการจัดการเขาก่อน ที่จะระบาดไปทั่วโดยเด็ด ผลที่เน่าทิ้งไป การนำพาก็มีหลายอย่างครับอาจจะเกิดจาก ตัวแมลง มาเจาะกิน ทำให้ผล แล้วก็มีไวรัส มีเชื้อโรคสำหรับแมลงที่มาเจาะกินไว้ เด็ดทิ้งไปให้ไกลๆครับ ก็ยัง ป้องกันได้ครับ เพราะว่าไม่ได้มาก ถ้าเราเด็ดผลทิ้งเขาก็ แมลงที่เจาะก็ไม่มีผลก็จะมีเฉพาะผลที่เด็ดทิ้งไปไม่ยังไม่ลุกลาม แต่เราก็ช่วยด้วยการใส่ขี้เถ้า ซึ่งปรับสภาพดินไม่ให้เป็นกรด เพราะว่าเชื้อโรคจะชอบเชื้อโรคที่ไม่ดี จะชอบดินหรือน้ำที่เป็นกรด เราก็ช่วยไว้หลายๆทางครับ พริกจะได้ ไม่เป็น โรคกุ้งแห้งอีก ผลนี้ก็น่าจะเป็นครับนี่ครับ เด็ดทิ้งไป เป็นการตัดตอนครับกิ่งไม้ ผลไม้อะไรที่ เราสังเกต ไม่สวยงามเราก็เด็ดทิ้งแม้แต่กิ่ง ที่หงิกงอเช่นมีเพี้ยอันนี้ไม่มีเพี้ยนะครับ ใบจะหงิกงอและไม่โต ดอกผลก็จะไม่ค่อยมี พริกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพี้ยไฟลายแดงกันเยอะ ผมก็เคยเป็นในปีแรกๆเพราะแมลงหวี่ขาวเป็นตัวนำพา ใบจะหงิกยอดจะหงิกแทบทุกต้นครับทั้งสวนก็มี แต่ต้นนี้ไม่มีเพราะว่าได้เรียนรู้ไว้ พอแก้ได้ครับ ด้วยน้ำหมัก ชีวภาพ ต่างๆไล่แมลง นี้ก็เริ่มจะออกดอกตามมาดกครับ ถ้าบำรุงดีๆจะออกดอกตลอดออกผลเมื่อ ยังไม่ทันได้เก็บ ก็มีผลมีดอกตามมาเรื่อยๆ เราปลูกพืชผักโดยไม่ใช้สารเคมีก็จะ แย่หน่อยครับ เพราะว่าต้องดูแลบ่อยๆ เช่นฉีดพ่นน้ำหมักไล่แมลง จากสะเดา ใบสะเดาหรือ น้ำหมักยาเส้นเอามารวมกันกับเหล้าขาวที่เคยนำลงคลิป แต่ต้องใช้บ่อยๆครับ 3-4 วันครั้งยิ่งดี แต่ผมขี้เกียจ บางครั้งปล่อยจนต้นพืชโทรม เพราะว่าปลูกไว้หลายที่ แปลงละเล็กแปลงละน้อย จึง บางครั้งไม่ได้เข้าไปดูแลหลายวัน แมลงเขาเจาะกินไม่กี่วันก็ไม่เหลือครับโทรม กว่าจะแก้ได้ก็ ต้นพืชก็ ฟื้นตัวได้ช้าไม่เหมือน กับที่เราดูแล ฉีดพ่นน้ำหมักบ่อยๆหรือจะเป็นการบำรุง ด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ที่หมัก ทิ้งไว้นานๆตากแดดทิ้งไว้สักเดือนหนึ่ง ขึ้นไปยิ่งดี เพราะว่าในปุ๋ย ถ้า ยังไม่ผ่านการหมัก เขาก็จะมาย่อยสลายทำให้รากพืชเสียหาย ไปด้วยต้นอาจตายไปด้วยต้องให้เขาย่อยสลายดีซะก่อน ในขี้วัวใน ขี้ไก่ก็มีจุลินทรีย์ ที่ย่อยสลายอยู่แล้วครับ ก็ฝากไว้ครับคลิป ดูแลพริกไม่ให้เป็นโรคกุ้งแห้ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ